Breath.
เลยแบบ
ten out of ten. Mine?
แต่ไม่กล้าพูดขนาดว่าจะไป แต่เขาจะมีคนหนึ่งที่ที่เขาจะออกตัว
Check my gum.
marketing อะ แล้ว
คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางทีคนที่ดูเหมือนจะให้ทุกอย่าง แท้จริงแล้วกำลังพรากอะไรบางอย่างไปจากคุณ คุณเคยไว้ใจใครสักคนไหม จนสุดท้ายคุณกลายเป็นแม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่รู้จักตัวเอง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movies with Kris Podcast ที่จะพาเราไปดำดิ่งกับซีรีส์และหนังที่มากกว่าคำว่าบันเทิง และวันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งใน Limited Series ที่กำลังเป็นกระแสในหมู่คนที่ชอบอะไรลึกๆ ปนความดาร์ก นั่นก็คือ Sirens จาก Netflix มันไม่ใช่ซีรีส์ธรรมดา แต่มันเป็นบทกวีของความเจ็บ ความรัก และอำนาจที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือลบปมในใจ
There's a transient person at the house asking for you. She's carrying hot garbage. She says she's your sister.
ใช่ไหมล่ะ
No, no, no.
ตอนที่หนึ่ง ถูกเนรเทศ เริ่มต้นด้วยเดวอนได้รับผลไม้จากน้องสาวที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอตามไปถึงเกาะของแมคเคลาเคล มหาเศรษฐีหญิงลึกลับที่มีอิทธิพลและเสน่ห์แปลกประหลาด เดวอนพบกับน้องสาวชื่อว่าซิโมน แต่เธอกลับดูเหมือนคนที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ทำงานที่นี่ แต่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิอะไรบางอย่าง เดวอนถูกตำรวจจับเพราะบุกรุก แต่กลับถูกแมคเคลาช่วยไว้ เสียง Sirens ดังขึ้นในหัวของเดวิล และเธอก็รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เกาะธรรมดาแน่นอน ตอนที่สอง กรงเล็บ เดวอนพยายามพาซิโมนกลับบ้าน แต่ซิโมนปฏิเสธ เพราะเธอรู้สึกว่าเธอมีตัวตนที่นี่ เธอเป็นมากกว่าน้องสาวคนเล็ก ปีเตอร์ สามีของแมคเคล่า เริ่มแสดงความสนใจในตัวซิโมน และเงื่อนงำเกี่ยวกับภรรยาเก่าที่ตายไปของเขาก็เริ่มปรากฏขึ้น ความไว้วางใจเริ่มสั่นคลอนระหว่างคนในเกาะและคนที่มาใหม่ ตอนที่สาม อสุรกาย ซิโมนจูบกับปีเตอร์ คนที่เธอไม่ควรแม้แต่จะมองด้วยสายตาแบบนั้น ปีเตอร์ยืนยันว่าเขาเองเป็นฝ่ายเริ่ม แต่เราก็รู้ว่ามันซับซ้อนกว่านั้น เดวอนเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวคือการแสดง เธอเองก็เริ่มไขว้เขวและอ่อนไหวต่อคนที่นี่เช่นกัน ตอนที่สี่ เพอร์เซโฟนี แมคเคลาจัดงานหมั้นให้ซิโมนและอีธาน ทายาทอีกคนที่เหมือนจะเป็นตัวแทนแห่งความเหมาะสม แต่ซิโมนเริ่มลังเล เธอไม่ได้อยากแต่งงาน เธอแค่รู้สึกว่าเธออยากเป็นคนสำคัญ แต่แล้วภาพหลุด เธอกับปีเตอร์ก็หลุดไปถึง Vanity Fair แมคเคลาไม่พูดอะไร เธอแค่ไล่ซิโมนออกจากชีวิตของเธอด้วยความเย็นชา อีธานเมาและตกหน้าผา ตอนที่ ห้า บทเพลง Sirens ปีเตอร์ตัดสินใจทิ้งแมคเคล่าเดินไปหาซีโมน ซีโมนกลายเป็นแมคเคล่าคนใหม่ในชั่วพริบตา เดวอนกลับบ้านไปดูแลพ่อที่ป่วย และเธอยอมรับว่าเธอไม่สามารถช่วยน้องจากโลกที่น้องเลือกได้ และแมคเคล่าคนที่ดูเหมือนจะควบคุมทุกอย่างมาตลอด กลับร้องไห้แล้วเดินจากไป เหมือนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังถูกทิ้ง และเสียง Sirens ก็ดังครั้งสุดท้าย
Tattoos. I removed them. Our matching sister tattoo? Kiki said it was trashy. My sister seems to really worship your wife.
คำว่า Sirens ในตำนานกรีก คือสิ่งมีชีวิตที่ล่อลวงนักเดินทางให้ฟุ้งซ่านชนโขดหิน ด้วยเสียงเพลงที่หวานจนไม่อาจต้านทานได้ ในซีรีส์เรื่องนี้ Sirens คือการล่อลวงทางอารมณ์ ความหลงใหลในอำนาจ การรู้สึกถูกมองเห็น ความรู้สึกมีค่า ความรักที่ขาดหายไป ซีโมนหลงเสียงของแมคเคล่าเพราะเธอไม่เคยรู้สึกสำคัญขนาดนี้มาก่อน เดวอนหลงเสียงของความเป็นพี่สาวที่ดี และเธอกลัวน้องจะหายไปจากชีวิตอีกครั้ง ปีเตอร์หลงเสียงของโอกาสที่สอง และเขาเบื่อชีวิตที่ตายแล้วแบบแมคเคล่า แมคเคล่าเองอาจเคยได้ยินเสียง Sirens มาก่อน และเลือกจะเป็นคนส่งเสียงนั้นเสียเองเลย
Listen up, everyone. It is Labor Day weekend. The Kells are entertaining every day. All details flow through me.
Sirens สะท้อนว่าอำนาจจริงๆ ไม่ใช่แค่เงินหรือสถานะ แต่อาจเป็นอำนาจในการควบคุมจิตใจคนอื่น แมคเคล่าให้ชีวิตใหม่กับซีโมน แต่สิ่งที่เธอขอแลกเปลี่ยนคือความภักดีแบบไร้ข้อแม้ ปีเตอร์แสดงว่าเขาเป็นคนวางเฉย แต่อำนาจของเขาอยู่ในความเงียบ คนฟังเขาเพราะเขาพูดน้อย ซิโมนเริ่มต้นจากการถูกควบคุม สู่การควบคุมคนอื่นในตอนจบ เดวอนเป็นเพียงคนเดียวที่จะพยายามไม่หลงเสียงใคร แต่เธอคือคนที่เจ็บที่สุดในเรื่องนี้
You're in trouble.
This is the happiest I've ever been. We have got to get out of here.
เดวอนกับแมคเคล่าร้องไห้ต่อกันในตอนจบ ไม่ใช่เพราะรักหรือเกลียดกัน แต่เพียงเพราะทั้งคู่รู้ว่าเสียง Sirens ที่พวกเธอได้ยินนั้น มันคือเสียงของความต้องการความรักที่ไม่มีใครให้ได้ และบางทีเสียงนั้นมันก็ดังอยู่ในใจของเราทุกคน ขอบคุณที่รับฟัง Movies with Kris นะครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนที่หลงใหลในซีรีส์เหมือนกันมาฟังนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า อย่าลืมว่าตั้งคำถามกับทุกเสียงที่ดังในใจนะครับ สวัสดีครับ
Whoa, shielding a scepter?
Who's this?
This is my sister.
I didn't know you existed.
Trust me, Simone and I are very close.
Then why didn't she tell me about you?